เพราะว่าตอนนี้เขาทำให้อีสานอะเขาก็เริ่มแบบมีการไม่ไม่ใช่แบบว่าหน้าแล้งเนี่ยจะรอแค่ทำข้าวอย่างเดียวไม่ใช่แล้วก็คือหมุนเวียนนะคะปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นรายได้เพราะว่ามันสำปะหลังอะมันราคาแพงกว่าข้าวอยู่แล้วกิโลละสองบาท
อืม อืม อืม
สองบาทห้าสิบ
แต่ว่าหัวหนึ่งก็หัวหนึ่งหนักแล้วนะ
ใช่ ใช่ก็คือแบบอย่างที่พี่ทำของพี่กี่ไร่อะที่ทำประมาณถึงสองไร่ไหมไม่รู้ที่แปลงจากที่นามาเป็นที่ทำสวนมันเนี่ยก็คือที่แบบนิดเดียวอ่ะตรงนั้นน่ะปีแรกที่ทำเนี่ยได้สี่หมื่นกว่าบาทแม่ฉันขายข้าวทั้งนากี่ตันก็ไม่รู้ยังได้แค่สามหมื่นฉันทำมันสำปะหลังของฉันแค่แบบว่าสองไร่ฉันได้ตังค์สี่หมื่นกว่าบาทแต่แม่ฉันทำนาขาดทุนแม่ฉันสิบกว่าไร่
อืม ลูกค้า
ฉันได้ตังค์สามหมื่นกว่าบาทเธอคิดดู
รีวิวจากผู้ใช้งานจริงมันมันดูแลยากไหม
เออ ใช่ ไม่ยากแต่ว่าต้องขยันให้ฮอร์โมนมันหน่อย
อืม
ต้องแบบถางหญ้าต้องเอาหญ้าออกแค่นั้นเองถ้าสมมติว่าความเข้าใจคนแก่อะถ้าสมมติว่าหญ้ามันเยอะอะหัวมันสำปะหลังมันจะไม่โตแล้วถ้าคนขยันใช่ไหมก็เอาฮอร์โมนดินทวีอะไปฉีดมันจะมีระยะเวลาที่เขาให้ฉีดอ่ะ
มีขายของ
อ่ะบอสต้องให้รางวัลฉันแล้วฉันชม
มองต้องมาแล้วนะดินทวีขวดหนึ่งนะคะ
เก่งมากเลยอะ
โบนัสถือมาพร้อมน้ำหมักนะคะลูกค้า
อ่ะอันนี้พูดเรื่องจริงลูกค้าถ้าใครที่แบบคือถ้ามันสำปะหลังอะถ้าการปลูกมันสำปะหลังแล้วคือขยันอะขยันให้ฮอร์โมนทางใบอะแล้วก็ปุ๋ยอะมันจะมีให้ประมาณสองรอบ
อืม
ปุ๋ยเม็ดจะให้สองรอบแล้วก็ฮอร์โมนทางใบอะถ้าเธอขยันนะสองเดือนเธอฉีดสองเดือนเธอฉีดอะมันได้แต่สามีฉันแบบว่าก็จะเหนื่อยนิดนึงไงมันก็ลำบากเราไม่ได้ขยันเหมือนคนที่เขาทำประจำมันก็จะลำบากในการพ่นฮอร์โมนทางใบนิดนึงนั่นแหละ นี่ขนาดว่าฉันขี้เกียจฉันยังได้ตั้งสี่หมื่นกว่าบาทเลยสองไร่เธอ
อืม ไม่ เรารู้ช่องทางแล้วใช่ไหม
ป่ะ เออ
ปีใหม่นี้ไปปลูกมัน
ปีใหม่ เขาก็จะปลูกเขาก็จะปลูกช่วงนี้แหละเอาข้าวออกใช่ไหมเสร็จแล้วเขาก็จะไปแปลงที่และสำหรับปลูกมันสำปะหลังตอนนี้เขาจะมีมันหกเดือนเขาเรียกมันหกเดือนบางคนไม่ทำนาข้าวเลยนะจ๊ะที่ที่จะทำ
ปีใหม่นี้ อืม อ๋อ เป็นมัน
อ่าปลูกมันเนี่ยเขาจะทำแปลงไว้เลยปลูกตอนนี้พอเสร็จใช่ไหมเอาออกช่วงประมาณฝนใกล้มาต้นฝนนะหกเดือนน่ะเอาออกเสร็จเขาก็จะปลูกใหม่เลยก็จะได้อีกช่วงประมาณเนี้ยหลังปีใหม่อย่างเงี้ย
อืม แล้ว ก็คือหกเดือนหนึ่งครั้ง
ใช่ประมาณนั้นเขาจะทำมันแบบนี้กันแหละหกเดือนแปดเดือนแล้วแต่เพราะว่าแต่หน้าฝนจะทำยากนิดนึงเพราะว่ามันจะเน่าไงมันต้องทำให้แบบว่าต้องทำให้มันแห้งจริงๆเพราะโดยลักษณะมันสำปะหลังมันจะไม่ชอบน้ำมันจะชอบความแห้งๆแต่ถ้าแห้งเกินไปถ้าสมมุติว่าปลูกใหม่ๆฝนไม่ตกมาเนี่ยตกตายค่ะ
อ่า รดน้ำด้วย
ต้องรดน้ำค่ะแม่ฉันลากสายยางลงไปให้ตรงไหนมันแห้งบ้างอ่ะแม่ฉันตอนนั้นขยันมากเลยทำตอนแรกปีแรกอ่ะแม่ฉันก็ลากสายน้ำไปให้ลงอย่างเงี้ย
ตาลุกเลย ไม่ทำข้าวแล้วทีนี้
อืม
<laughs> เห็นผลใน
เพราะว่าทำปลูกมันมันได้ไงอ่าข้าวก็คือทำปีละครั้งอยู่แล้วมาตรฐานแต่ว่า
อืม
ส่วนที่ส่วนที่เราโละออกไว้ปลูกมันปลูกข้าวโพดเนี่ยเราก็ก็โละตรงนั้นแหละก็คือต้องโละแล้วเพราะว่ามันทำปลูกข้าวมันก็ไม่ได้ไง